แม่มันสินใส่เงียบครับพี่น้องหลังแรกแห่งมันครับพี่น้อง
ไปเห็นหัวแล้วอู้เจอบ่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 โอ้ยอีงูก็มี
โอ้งูเว้ย
มันละจ้ะ
อ่าคุยยามมื้อเช้าครับหากินมันเอาไปมากบกินงูพี่น้องเอ้ย
หกตัวห้าตัวหกตัว
สี่ตัวใครลองลองพี่น้อง
ตัวนี้กินไปห้าพุ่น
โอ้เมื่อคืนฝนตกแห้งครับพี่น้องเขาล่มแล้วนี่ระนาดไปเลยเมื่อคืนนี่โอ้
คือมันตะงูแต่ปุ้ยงูสองตัว
งูสองโตพี่น้องครับ
สองโอ้ป่าบ่หมดเออป่าบ่ยัง
ปลาเกียโอ้
ถือว่าหมันจ้ะ
หมานครับปีนี้ครับพี่น้อง
สวัสดีจ้าแม่น้องวันศิลป์อิสานบ้านดงน้อยจ้ะมื้อนี้อยู่ผู้เดียวพี่น้องไอ้ปุ้ยเราไปเอาฟืนอยู่จ้ะสิพาพี่น้องไปใส่แงบใส่แงบกบหูสีสิมีกบอยู่สันเดเห็นนั่นเห็นมันโดดย่ำมื้อแลงอยู่พี่น้องจ้ะเงียบไปเข็งเอาใส่แล้วได้แงบล้านหาตัวหกตัวนี่แหละพี่น้องปลาเข็งไปเอาปลาขอนอยู่โน่นพูนมันก็ว่าท่านได้ขอนคักหรอกจ้ะแต่ว่าสิเอาปลาเข็งนี่ล่ะไปใส่ใส่บวกขอนอันแงบนี่อ้าวมากันได้อันแงบตั้งแต่ปีกายนี่มันปีกายปีก้อนนี่มันห่างแล้วพี่น้องอันนี้เป็นนั่นแงบใหม่หมากับวันซ่อนเนาะโอ้ยไปพาพี่น้องไปใส่ไปอันน้ำมันบวกขอนพี่น้องมาคุณบวกค่อยนอนเห็นมันโดดอยู่นี่จ้าพี่น้องน้องเห็นหมองกบบ่อืมหมองกบด้วยนี่จ้ะอืมห้อยมันลงไปหั่นนี่ละสิใส่หมองนี่ละพี่น้องแงบหนึ่งปลาเข็งดินดีตัวพี่น้องว่าหาแต่ใส่หลายดอกว่าหาแต่แนวขัดดอกเดี๋ยวก็มนเขาพี่น้องเอามันขัดกับกอเขานี่ก็ได้นั่นเห็นบ่ดินดีเป็นตะไนนะอยู่ละเขาก็ปกไว้มีแปดแงบแล้วพี่น้องนะแปดแงบมันได้ยินเสียงดินมันก็สิมาเขาหมุนเขาเองห้องนี้ห้องเราเทียงหน้าเขาจ้ะนี่ห้องเราเทียงหน้าเขาเนี่ยหอมม่วงไงเขาก็เริ่มถอกก็ได้พี่น้อง เริ่มยิ่งแขวแล้วกากซากแล้วนี่นี่ เอิ้นเริ่มยิ่งแขวแล้ว ไปสิพาพี่น้องไปพุ่นบวกพุ่นอีก แก่หนึ่งพี่น้อง ใส่ลงไปเลยจ้ะ มีไม้ขัดจั่งสิดีเด้อพี่น้อง มันจังบ่กิ่งเคาะแค่แหละ ขี้ตมโอบน้ำขังพี่ก็ได้ดันไว้ บ่ให้มัน บ่ให้มันกิ่ง ก็หังดี กูเสียงฟ้าฮ้อง น้ำสิบ่ท่วมมันแงบข่อยติพี่น้อง เดี๋ยวหาแนวปกกัน กกโน่น้ำนี่เป็นหยัง กกอันนี้แต่เก่ามีแมงบง ต้องเลี้ยวเบิ่งดีๆแนมเบิ่งก่อนจั่งหัก กกโน่น้ำกกอีเอียน ปกไว้พี่น้อง กันแมวกันหยัง มันดินอยู่นี่แหละ เดินเสาจังมาหลุ่นกัน อ่ะ ขออนุญาตไปใส่กันพี่น้อง ที่สิถือบ่ถือดอกฝน สิเทลงมาอีกหรอพายุเขา หลุ่นกันมื้ออื่นนะจ้ะเด้อยามมื้ออื่นเช้าพุ่นละ ค่ำแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นมาลุ้นกันจ้ะสิหมานบ่หมานเด้อพี่น้องเด้อ แปดหลังจ้ะ สวัสดีจ้าสวัสดีช่วงเช้าแล้วจ้าพี่น้อง สิพาพี่น้องไปยามแยบจ้ามื้อนี้โอ้ยบรรยากาศยามมื้อเช้าเมื่อคืนฝนตกแห้งแห้งทั้ง ตกทั้งลมพี่น้อง ทั้งฝนทั้งลม คักอีหลี เขาลมละเนระนาดอยู่พี่น้อง เอ้ยพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าดอกดาวเรือง แม่วันศิลป์กำลังสิออกดอก ดาวเรืองดอกบานชื่นหลายคักพี่น้อง อ๋อปลูกพ่อได้มีแห้งตาเนาะพี่น้อง ไปพาพี่น้องไปยามไอ้ปุ๋ยมันยังบ่ทันได้ออกมาอยู่ นี่ครับแม่วันศิลป์กา ผักกาดแช่ ผักกาดอีหยังเพิ่นเอิ้นนะ บ่แม่นใบสอยๆไหมพี่น้องผักกาดแช่น่ะ อันนี้ผักขึ้นช่าย พุ่นปลูกไว้พุ่นอีกแล้วพาพี่น้องไปเบิ่งไปยามแงบน้ำกันจ้ะ โอ้ เขาถือฝนมาพี่น้องกองลงเหรอ เหลืองกล้วยแล้วจ้านี่ ใกล้สิได้เกี่ยวแล้ว มันเขาเขาเจ้าเขาเจ้าดอพี่น้อง มันเขาแกมก็มี เอ้ย ไอ้ปุ๋ยของเก่าออกมาจ้ะสิพาพี่น้องไปยาม วันนี้ล่ะ อันนี้บักทั่ว บักทั่วปลูกได้บางสองอาทิตย์นี่ล่ะพี่น้อง ต้นต้นนี้ล่ะ อันทางพุ่นก็ใกล้สิไหวแล้ว มันเพลียหลายจ้ะ แต่ว่าหน่วยก็ยังดกอยู่คือเก่า ดกอยู่คือเก่า ดอกแค่กับขาวอากล่ะ สิถือพ่อนั่นบ่น้อกบพ่อได้อ้อมใส่ดอกแค่บ่เนาะ มันหล่นลงตัวนี้ ทางนี้มันบักแตงจ้ะพี่น้อง แตงกวา ปลูกพ่อได้กินนี่ล่ะ ต้นแค่เตี้ยคุยแล้ว ตอนยอดมันไว้เรื่อยๆบ่ให้มันสูง ไปพี่น้องไปยามมันในปุ๋ยเขาก็ออกมา ต้นบอกว่า เบาอันคมเข็นยาอันซื้อให้มันเป็นสิได้กินอยู่ติพี่น้องไม่จังได แตกยอดขึ้นดีอยู่ ไปหั่นนะเฮาไปยามเงียบน้ำกัน
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีตอนที่เช้าครับพี่น้องโอ้มามามาเบิ่งครับพี่น้อง
เห็นหัวแล้ว
แม่มันสินใส่เงียบครับพี่น้อง
เนี่ย เมื่อวานนี่ข่อยเห็นมันโดดลงนี่ละ
หลังแรกแห่งมันครับพี่น้องอู้เจอเบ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 อเตอเตอเอ้ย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 
ข่อยเห็นหัวแล้ว
ฮึบฮึบนี่สองตัวตัวนี้นี่พี่น้องครับ
ว้าย โอ้ยงูกะมีงูกะมีงูหยัง
โอ้งูเว้ย งูกับเข่างูด่างแห
งูดังแห โอ้ย
อืมพี่น้องนี่นี่
ตัวนี้มันกินอัน
กิน
กินขี้
กันปลาเข็ง
เออกินเนียนปลาเข็ง
โอ้มีกบอยู่ตัวนี้
มันกบอยู่ข่อยเห็นมันโดด
นี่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 มีหอดงูพี่น้องเอ้ย
ไปไปไป
นี่อะไร เดี๋ยวพี่น้องนี่
มันนะจ๊ะพี่น้อง
อ่าตื่นยามมาเช้าครับหากินมันเอาไปมากบสิกินงูพี่น้องเอ้ย
<laughs> งูอันงูกินกบบ่ได้มันตัวใหญ่ไหม
อืมปลาเข็งย่างบ่
กบมันใหญ่ ปลาเข็งเหลือตัวหนึ่ง
เข็งย่างตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ข่อยไปงุ้มเอาหมู่ว่านน้ำหลายๆเดี๋ยวข่อยเอางูออกก็ได้ไปนะ
ไป หารอเบิ่งอีกครับพี่น้อง ไปเอาออกก็ออก
โอ้ยอย่าไปอีตู้ข่อยตี เดี๋ยวข่อยเอางูออกกัน
พี่น้องไปทางไปทางมัน
พยายาม
ไป
ไป
เอ้ยไม่กินกบกันเลยผู้นึงจะมาสิสามปีน้องก็สิใส่ทีหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนี่ย
หาได้
กบ
แต่ตัวโดนนะตัวนี้มันก็ว่ากินปลาเข็งนะหมู
เพีย
ตัวนี้กินไป
เพีย
ข่อยใส่ หลังแรกหกตัวห้าตัวหกตัวปลาเข็ง
ไม่ขี่ปูใครลองลองเนี่ยพี่น้อง
ตัวนี้กินไปหาพุ่นไหม
เพีย
เฮ้ย
ไปรอเอาอีกครับพี่น้อง อ่ะล้างแรกแห้งมันครับพี่น้องไปเรื่อยๆครับ
แต่ว่าข่อยบ่ทันได้ทันได้มีแนวใส่อยู่มันสิ
เดี๋ยวเอาไปโลด
มันสิโดดออก
ถึงสั้นละ
มันสิโดดออก
มันสิโดดออกไปใส่แต่มันเขาแต่มันขึ้นหมดตัวมันยังบ่ออก
เอาหาเที่ยวข่อยเท่ไหม
เออ รอเบิ่งอีกครับพี่น้อง โอ้เมื่อคืนฝนตกแห้งครับพี่น้องเขาล่มแล้วนี่ระนาดไปเลยเมื่อคืนนี่โอ้โอ้ยของผู้ใดเขางามนี่ล่มมัดแอเสีย
ของเบ้าถนอม น้ำเต็มหลุมอยู่
แม่นทินเห็ดหลุมไปอืม
คือเป็นดินคือแม่นป่า
นี่กันมีอย่างบ่
นี่เดี๋ยวบ่ ป่าติดิน
มีบ่
โอ้ยงูอีกแล้ว
งูอีกแล้วโอ
แต่ว่าบ่มีกบจักตัวนี่งูสองตัว
้ย โอ
คือหมันตั้งงูแต่ปุ้ยงูสองตัว
้ย โอ้ย
อันนี้งูป่าบางหันงูดังแห
มันปลาไหลหน่อยพี่น้อง
ดินโดดเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปนี่ก่อน
เอา
เดี๋ยวจะเอาออก
ไปมืออื่นต่อพี่น้องเลย
เอามันอยากออกอยู่เอามันออกไป
มันออก
ไปไปออกทางนั้น ไป ไป ไปพุ่นไหมอยากออกทางนี้ติเอา เอาเทออกก็มีแต่ป่า
ปลาออกแล้ว หมดเหียบง่วงพี่น้องเลย
เงียบ ปลาแม่ไว้เถิน
ใส่ต่อ
ใส่อีก ใส่ปลาใส่กบ
โอเค
สิใส่ตัวจังไหนตัวอยู่ทั้งห้าง เอา
ไป
ไปพุ่นทั้งพุ่นทั้งโน่น
ทางไหนอีก
นู่นกกสะ
อยู่กลางงานหน้าพุ่นแมวที่มานามขอนพะนะ
ก็ขอน หลายอยู่ไอ้ปุ๋ย
ฝนตกเมื่อคืนเนี่ยโอ้ฝนตกแห้งครับพี่น้องฟองลม
มันท่วมมัน เนี่ยก็บ่บุ
นี่ยังบ่
เดี๋ยว ท่วมเนี่ยของก็ จมน้ำกอดกอด
บรรยากาศตอนเช้าครับพี่น้องเลี้ยวไปทางไหนเขียวสกีเอาบังเห็บมึงลงไปยัง
ก็มายันเนี่ยคือกัน
โอ้ย
กบหน่อยตัวนึง
กบหน่อยตัวหนึ่ง
เมียน
เออเอามา
กับปู เดี๋ยวอยู่กันนึง
เอาทางไหนอีก
เฮ้
โอ้ย
ขึ้นไป
มามาขึ้นมา
เอาสิฮัก
ไหนคือ
อันนี้มันมึงเงื่องเถลออยู่
ลิ้นมาดีวะฮะ
บ่บ่หู
มันดูออก
มันดูออก เงื่องเถลออยู่บ่มีหอดป่า
แสดงว่าออก
อืมนี่กบหน่อยตัวหนึ่ง
ใช้กบหน่อย โอ้เนี่ย
เนี่ย
กบหน่อยตัวหนึ่งกับปูตัวหนึ่งพี่น้องปลาเค็งย่าง
อ้อมใส่กัน เหลืออีกอยู่
ดี
พุ่นเหลืออีกสี่
สิ ไป ทอซีอัน
อยู่ห้องบัวคุ้ยห้อง
ซีอันลอยพี่น้อง
สี่อันลอย หาอันลอย
ไป มีปะลม มีอะไรไหมรู้ว่าน้ำไหลน้ำ ฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้องเลย
ข่อยว่ามันบ่มีล่ะ
ปลาเข็งยังเหมือนเดิม
มันเดิม บ่มี
ไป
จุ่มไว้อยู่เถียงหน้าเฮาเป็นหยัง
ครับ แม่ว่าจีนกล้าพักไว้พี่น้องเอ้ยเสียกำลังแตกขึ้น
สวนผัก สวนผักสวนยำ
โอ้อันนั้นเกิดแล้วตัวนี้พักหอมไหม
ทั้งหอมเกลือ
ไปไปบักเห็บมันสิมายองพัก
เอาคุยกันก้นแปลงหมู่บ้านนี่แหม่
นั่น นั่นมาแล้ว
คุยก็ก้นแปลงหมู่บ้านนี่แหม่หมู่ว่างหมู่ว่าง ตัวใดว่ามันขวดทั้งไข่ มันมาเฮ็ดแท้ละมันเหมือนนั่นน่ะ
งาน
เฮ้ย อุ้ยนั่น
มาแล้วพี่น้องเห็นแตะหัวกูรูอยู่นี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 ่วู้สองโตพี่น้องครับ
ได้อยู่เลย ซอโอ้ป่าบ่หมดเออป่าบ่ยัง
ปลามาแอเสีย
ป่าบ่ยังจักตัว
แหม
สองตัวกินหมด
มาเนี่ย กี่ผูใครร้องร้องแรงอยู่พี่น้อง
สองตัว
อืม
มา
อืม เอา
ใส่นี่ล่ะ
คือว่ามันได้พี่น้องครับ
ท่านพ่อข่อยย่างย่ำมันขึ้นข่อยเห็น ตาเหลี่ยมมอง
ไปมีใครอีกปะ แล้วอีกสองอัน
นี่อยู่พุ่น เหลืออยู่สองหลัง
ไปยางไปเรื่อยๆ เป็นอย่าง โอ้ย
จับยังจับ
โอ้ยประสาทนี่เลยวะ
โอ้ย กบยังมันออก
แม่งบุ่งเนาะคือไปเฮ็บไป
แม่งลูกเถอะ ขาดขีดเขาเลี้ยวไปเห็นเนาะ ขึ้นนั่นนี่บ่มีน้ำเด้
เอาฝนตกเนาะนี่
มันตก
เดินเลี้ยงคุ้ยครับพี่น้องนี่ กิริจาก็มีนะพี่น้องอ่องร้องแรงอยู่
แต่สวดอยู่
อุดมสมบูรณ์
มันจะที่สอนไปย่างสอนได้มันขี่กล้วย
คุ้ยขี่เซนมาหากินขี่คุ้ยพี่น้อง ตะปุดตะปูเฮาก็มาหากินจังซี่แหละโอ้ย
ยังที่ลาตะกี้
ไป แม่น
ตะกี้พ่อเขาเอาส่วนร่องให้ปูให้ปลามันยังตัวใหญ่
ใหญ่ไว้อย่างตัวพี่น้อง ไปรอเบิ่งอีกครับนี่อันนึง ขอหมออยู่นี่พี่น้องเลย มีอะไรไหม ชึบเมื่อดันถือ
มีปลาเข็ง มีแต่ปลาเข็งแต่ถ้าใส่หมองไม้หมองเนียนบ่มีติ
เอา จะง่ายมองไหม
มันบางทีมันก็บ่ทันได้มาดิ
เชียปลูกดีแล้วบ่เห็นปลาเค็งมันก็บ่เขา
เดี๋ยวปลาเข็งไปเขา
แนมเขาเบาถนอมหน่อยปากแปรครับพี่น้องลมเอิดเติดเลยบ้านปานสนามฟุตบอล เฮ้ย
มันจะของกันลงไม่ทัน
ไป
ยาหนึ่งหลังหนึ่ง
ไปเรื่อยครับพี่น้อง
เขากำลังถอกเขาไง
โอ้สูงถ่วมหัววันนี้ลงไปนี่ถ่วมหัวมับเลยเด้เขานี่
สวมหัวอยู่สวมหัวไข่ หัวไข่ก็สวมหัว
กำลังถอดหางไก่เจโรเจเดครับ
หัวหมู
อันนี้เขาบ้าปุยครับพี่น้องบ่บ่ลมครับบ่บ่งามครับนี่
นี่จะห่วงเหรอ
นี่
โอ้เอาแน่
ไก่ได้ไก่ได้เกี่ยวแล้วพี่น้อง มานานเกินรอครับเขาดอได้พี่น้องนี่ เขาสิบห้าเขาสิบหก ไปนี่อันหนึ่ง
เขาเจ้าขึ้นหา
แม่น้ำท่วมตี
เอ้ยน้ำท่วมพี่น้อง
แม่น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย เห็นแต่แนวปลูกอ้อยเหาะอยู่ บืบเอาไปใส่ละ
อยู่นี่ละ
อ้าได้เสยพี่น้องตายเอเลียนเลยพี่น้องโอ
โอ้ย ตาย มันน้ำท่วมมันเนาะ
้ขี้ผูไข่อ่องรองน้ำท่วมไม่มีหมองหายใจพี่น้องเอ้ย เอา
ปลามันก็
ปลากระย่างไปแต่ใส่อีก
ปลาก็บ่แม่นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเนาะ กบมันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
แต่ว่าหันถ่วมมันก็เป็นครึ่งน้ำครึ่งบกก็ได้ เลยตายซ้ำ
ตายจ่อย
โอ้มันอยู่ได้พี่น้องครับ
ได้อยู่ดอกพ่อได้ออมอยู่เนาะ
สากใส่เออ
พ่อได้ออมใส่ดอกแค่
ออม ใส่บักบวบจักหน่อยบัดนี้โอ้ยจังครับพี่น้องออมกบให้ออมกบหน้าบ้านเฮาพี่น้องเลย นี่เขาดอ มันเก้าแล้ว
น้ำบ่ทันได้ขอนคันแม่นเฮาอั่น เกี่ยวเขาเกี่ยว น้องออกน้ำขอนมันที่ถือดีนะ นี่ถือว่ามีอยู่ได้ปีนี้
พอได้นั่นอยู่เห็นกบอยู่
กบเห็นกบ เต้นไปเต้นมาอยู่ เทศใส่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
กระโดดออกวะ
แล้วก็สิเอาอันปลาทอนใส่กัน มันสิโดดไหวหรือ มันนั่น
แม่นบ่
มันนั่นท้องมันอ้วนเหรอ
พี่น้องครับผลงานแม่วันศิลป์ครับพี่น้องเดี๋ยว
ถือว่าหมันจ้ะพี่น้อง
หมานครับปีนี้ครับพี่น้องเอาตัวนั้นหงายท้องแปลงๆจ้ะ
ได้อยู่พอได้ออมอยู่หรอกเนาะ
แม่น
ยังไงก็ขอบคุณพี่น้องเด้อจ้ะที่ติดตามติดชมอิสานบ้านดงน้อยจ้ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่แงบ
ใส่แงบ
หมดรุ่นสิใส่อีกคือเก่าพี่น้องสิจุ่มไปถึงหน้าเฮาเนี่ยล่ะขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า
ควร ควร สวัสดีครับมาที่ไปใส่หมองได้ติดตามผลงานแม่วันศิลป์เรื่อยๆได้พี่น้องเด้อ
ใส่ถึงหน้าเฮาเรามันจังหวัน
อ่ะ หาอยู่หากินครับพี่น้องมีได้มีบ่ได้ครับ
นี่ว่าใส่เฮ็บ